สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel Tid-Gunpla ครับ เดี๋ยวนี้เราจะมาเปิดกล่องกันนะฮะ ตัวนี้จะเป็น Real Grade ครับ Evangelion Mark ศูนย์หก ครับผม ตัวนี้จะเป็นกล่องแบบ เอ่อ เรียกว่าไงดี ไม่มี ดี เอ็กซ์ เอส นะฮะ ก็จะเป็นแค่กล่องแบบนี้แหละ กล่องเดียวนะครับ ไม่มีเอ่อ part พิเศษนะครับ เหมือนตอน ศูนย์สอง นะครับ ก็จะเป็นกล่องเดียวๆนะครับ โอเค ตามนี้ นี่คือหน้ากล่องนะฮะ สำหรับ Evangelion Mark ศูนย์หก นะครับ ก็ น่าจะขับโดยเทวทูตตนสุดท้ายนะก็คือคารุนะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ก็หุ่นนะครับ หน้าตาจะคล้ายๆ ศูนย์หนึ่ง นะครับ แต่ว่าจะมีเปลี่ยนตรงไหล่ เปลี่ยนตรงหัวนะครับ แล้วก็เท่าที่ดูนะฮะ จากชนะต่างประเทศก็จะมีในส่วนของ part ชิ้นในด้วยนะฮะ ที่จะเปลี่ยนไปบางส่วนนะครับ โอเค เรามาดูกันที่ด้านข้างนะครับ ด้านข้างเขาจะเขียนเลยว่าสูง สิบเก้า เซนนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ และ part อาวุธนะฮะ มีมาแค่ชิ้นเดียวนะครับ ก็จะเป็นหอกนะครับ ซึ่งจะมีชื่อเรียกอยู่ จะอยู่แถวๆด้านนี้เปล่า เดี๋ยว อ่า ใช่ ด้านนี้คือ Spear of Cassius นะครับ ชื่อหอกก็คือ Cassius นะฮะ นี่ ก็จะเป็น เอ่อ แหลมๆ แล้วก็เป็นม้วนๆนะฮะ ทั้งหัวท้ายไม่เหมือนกันนะครับ แล้วก็มีวงแหวนเทวทูตนะฮะ ซึ่งวงแหวนเทวทูตจะติดที่ด้านหลังนะครับ ตัวนี้ด้านหลังเนี่ยมันจะไม่มี สายเคเบิลนะครับ คือตัวเนี้ย ยังไงดีล่ะ ก็ขับเคลื่อนด้วยเทวทูตนะฮะ ก็คือไม่จำเป็นต้องใช้พลังงานนะครับ ก็คือค่อนข้างจะขี้โกงแหละนะฮะ อ่ะวงแหวนเทวทูตนะครับ ตามนี้ หอกคาซิอุสนะครับ แล้วก็ส่วนประกอบของหัวนะครับ ก็ประมาณนี้ สติกเกอร์นะครับ แผงทั้งหมดต่อเสร็จเป็นตัวตามนี้ โอเค เดี๋ยวเรามาเปิดกล่องนะฮะ ดูว่าด้านในเป็นแผงยังไงครับ เปิดกล่องกันเลยนะครับผม อ่า แผงนะครับ ก็จะมาเต็มเต็มกล่องนะฮะ นี่ให้ดู ตามนี้นะครับ ก่อนอื่นมานับถุงนะฮะ ว่ามีกี่ถุงนะหนึ่งนะครับ สอง สาม สี่ ห้า หก นะฮะ เจ็ดถุง แปดถุงนะครับ เป็น วงแหวนเทวทูต แล้วก็สติกเกอร์นะครับ สุดท้าย เป็นคู่มือครับผม ก่อนอื่นนะฮะ เรามาดูในส่วนของคู่มือนะฮะ Real Grade Evangelion ศูนย์หก ก่อนนะครับ ก็จะเป็นรูปเล่มเย็บแม็กมานะครับ หน้าปกอย่างสวยเลยนะฮะ หน้านี่แบบ โคตรเท่ เปิดขึ้นมานะฮะก็จะเป็นในส่วนของ part แผงต่างๆนะครับแน่นอนจะเป็นทั้งแผงเก่าแผงใหม่ปนกันนะครับ เอ่อแล้วก็ที่บอกในทุกๆคลิปก็คือถ้าแผงไหนมีกากบาทนะครับก็แสดงว่าเราไม่ใช้คือถ้าเราต่อเสร็จแล้วมี part ชิ้นส่วนเหลือก็ให้เรามาเช็คนะครับว่าไหนมันมีกากบาทถ้ากากบาทแสดงว่ามันปกตินะครับเพราะว่า มันไม่ได้ใช้อยู่แล้วนะฮะ ซึ่งกล่องนี้ก็น่าจะเยอะอยู่นะครับสำหรับแผงที่ไม่ได้ใช้นะฮะ ก็ประกอบนะครับก็เริ่มต้นนะครับทีละส่วนนะฮะก็เริ่มต้นตั้งแต่ตรงนี้ก็ช่วงเอเออช่วง body นะฮะ นี่ ด้านบนเป็นหน้าสีแล้วก็ ตัวรายละเอียดของตัวหุ่นนะฮะนี่ ไล่ไปนะตั้งแต่ตัว body นะครับก็จะเยอะหน่อยนะครับเป็นชิ้นโครงกระดูกแบบนี้นะครับคล้ายกระดูกงูนี่ ต่อเยอะนะครับนี่แล้วก็ตามด้วยชิ้นหัวนะครับต่อเสร็จตรงนี้ ชิ้นขานะครับ step ต่อไป ตรงนี้ก็ยังเป็นตรงนี้ก็ยังเป็นขาอยู่นะฮะ นี่ แล้วก็ step ของแขนนะครับ แล้วก็ step ของไหล่นะครับแล้วก็หอกคาซิอุสนะครับ คือหอกในเรื่องมันจะมีสองอันนะฮะ คาซิอุสกับลองกินุสนะฮะลองกินุสหน้าตามันจะเป็นประมาณนี้นะครับ ลองกินุสมันจะเป็นเกลียวๆนะฮะ ส่วนคาซิอุสนะฮะก็จะเป็นแบบนี้เลยตัวหอกน่าจะมีความยาวพอสมควรนะครับนี่ แล้วก็ติดตั้งกับ Action Base ซึ่งตัวนี้ไม่ได้มี Action Base มาให้นะครับจอยก็จะติดต่อจากตรงนี้นะครับติดที่หลังก่อนนะครับแล้วก็ติดวงแหวนเทวทูตนะฮะแล้วก็ติดด้วยจอยของตัว Action Base ซึ่งจะเป็นน่าจะเป็น Action Base สี่นะ โอเคเป็น Action Base สี่นะครับที่จะติดตรงนี้นะครับจะมีเดือยพอดี สุดท้ายก็จะเป็นในส่วนของการติดตัวสติกเกอร์ใสนะครับอ่ะประมาณนี้นี่คือในส่วนของคู่มือประกอบนะครับเดี๋ยวมาดู part แผงนะฮะว่าเป็นอย่างไรกันบ้าง สำหรับในส่วนของ part แผงประกอบทั้งหมดนะผมขอแยกเป็นสองส่วนนะครับก็คือจะเป็นในส่วนของแผงเก่าแล้วก็แผงใหม่นะครับ กองที่เราเห็นอยู่ตรงนี้นะฮะจะเป็นในส่วนของแผงเก่าอยู่นะครับซึ่งโทนสีทั้งหมดของตัวหุ่นมันจะออกไปในทางโทนสีน้ำเงินนะครับแน่นอนนะครับ part เดิมนะครับก็เปลี่ยนจากสีของตัวเอกนะครับในพวก part นี้ก็จะเป็นในส่วนของขาและเข่านะครับอ่าแผง A นะครับแล้วก็แผง B นะครับก็ยังเป็นแบบนี้เป็น part ชิ้นโครงนะครับเป็น part เกราะนะฮะทั้งหมดนะครับดูจากรูปภาพประกอบด้านข้างนะครับ อันนี้คือแผงเก่านะครับเอ่อเป็นเกราะแขนขานะครับแล้วก็ชิ้นลำตัวนะครับ ชิ้นนี้ไม่แน่ใจว่าใช้หรือเปล่านะเพราะไหล่ของเขาเปลี่ยนไปนะครับ อ่าต่อไปเป็นชิ้นโครงนะครับอันนี้ชิ้นโครงบอกเลยบอกเลยว่ามันจะเป็นโครงใหม่นะถ้าใช้ตัวใหม่แต่นี้จะเป็นบางส่วนที่จะเป็นของแผง C ที่เราใช้นะครับ อ่านี่แผง C แต่ที่ตัวนี้ก็คืออ่าตามเนื้อเรื่องมันจะไม่มีมีดสั้นนะครับตรงนี้เราก็จะไม่ได้ใช้นะจะเป็น part ที่เหลือตามมานะครับ แผง C และอ่ะแผง D นะฮะก็ยังเป็น part ชิ้นโครงอยู่นะครับ แต่อันนี้จะเป็นแขนขานะครับ เป็นชิ้นเอ่อเรียกว่าอะไรเป็นตัวกระดูกด้านในนะครับ ตามนี้ แล้วก็อันนี้แผง E นะครับ เป็นชิ้นโครงนะครับ เหมือนกันนะครับ ตรงนี้ แผง เอฟ หนึ่ง นะฮะ เอฟ หนึ่ง ตรงนี้ถ้าจำไม่ผิดมันจะเป็นข้อต่อช่วงไหล่นะครับสองชิ้นด้านบนนะฮะ นี่ เอฟ หนึ่ง แล้วก็ จี หนึ่ง เลยนะครับ จี หนึ่ง เป็น part ชิ้นสีเหลืองส้มนะครับ ก็คือพวกนี้แหละเนี่ยที่แซมแซมนะฮะเหลืองส้มนะครับ ประมาณนี้ เอ่อ ตรงนี้อ่าเนี่ยตรงนี้กระบังเท้าด้านหน้านะครับ แล้วก็ไม่แน่ใจว่าจะใช้ทั้งหมดหรือเปล่า เพราะว่ามันก็มี part ชิ้นส่วนใหม่อยู่เหมือนกันนะครับอ่าแต่อันนี้จะเป็นชิ้นหลังมือนะครับ เอช หนึ่ง นะฮะ เป็นชิ้นหลังมือซึ่งมีเหมือนกันทุกตัวนะครับ อันนี้ เอช สอง นะครับ เอช สอง เป็นเอ่อตรงนี้เป็นชิ้นเท้านะครับ แล้วก็ตรงนี้จะติดเป็นสันหลังนะครับ เป็นกระดูกสันหลังนะฮะสามชิ้น แต่น่าจะมีชิ้นหนึ่งที่ไม่ได้ใช้เพราะว่าน่าจะเปลี่ยนสีนะครับ อันนี้เป็น ไอ หนึ่ง นะฮะ เป็น part ชิ้นสีขาวนะครับ ตรงนี้ติดกับตัวปืนนะฮะ แต่ว่าตัวนี้ไม่มีปืนฉะนั้นชิ้นนี้ไม่น่าใช้นะครับ อันนี้ ไอ หนึ่ง นะครับ อันนี้จะเป็น ไอ สอง นะครับ อ่า ไอ สอง ก็จะเป็นชิ้นเท้าอยู่นะครับ เป็นชิ้นเท้าทั้งหมดเลยนะครับสำหรับ ไอ สอง อันนี้จะเป็น part มือนะครับ อันนี้เป็น part มือทั้งหมดนะ แผง J นะครับ แล้วก็ตัว dummy เอ่อ ตัว entry plug นะ ไม่ใช่ dummy อันนี้ตัว entry plug นะฮะ นี่ แล้วก็สุดท้ายคอนะครับ หรือว่าแกนกลางนะครับ ที่อยู่ด้านในนะครับ ของตัว อี วา นะครับ หนึ่งชิ้น ต่อมานะฮะจะเป็นกองแผงใหม่แล้วครับ อันนี้จะเป็นกองแผงใหม่เลยนะครับ ก็จะ run number เป็นขึ้นต้นด้วย A นะฮะ ก็คือ เอ เอ นะครับ อันนี้เป็น part ชิ้นโครงใหม่ทั้งหมด ถ้าจะเทียบได้เดี๋ยวขอเอ่อเอามาเทียบกับแผง C นะ น่าจะชัดเจนกว่า อ่ะ อันนี้คือแผง C นะครับ อ่ะ ตรงนี้จะเป็นแกนลำตัวนะครับ แกนลำตัวเดิมนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นแกนลำตัวใหม่นะฮะ จะมีความคล้ายคลึงกันนะฮะ อย่างนี้ แล้วก็ ชิ้นพวกเป็นกระดูกสันหลังนะครับ จะมีสามคู่นะ หนึ่ง สอง นะครับ แล้วก็ อ่า ตรงนี้ น่าจะใช่นะ สามคู่นะฮะ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็จะเป็นอันนี้ที่ อ่า นี่ หนึ่ง สอง สาม นะครับ ก็คือตรงนี้ ชิ้นแกนกระดูกงูนะครับ ก็คือจะมีความต่างกันนิดหน่อย ก็คือจะมีบางส่วนที่เราไม่ใช้แล้วอาทีนี้เรามาดูแผงใหม่จริงจังนะครับ ก็ตรงนี้จะเป็นหน้าอกชิ้นหน้านะครับนี่ แล้วก็ part ชิ้นไหล่นะครับ ที่เขามีความโค้งนะครับ ถ้าอีวาตัวอื่นๆนะศูนย์หนึ่ง ศูนย์ศูนย์ แล้วก็ศูนย์สองเนี่ย ตรงนี้มันจะเป็นมีความเป็นเหลี่ยมมากขึ้นนะครับ แต่นี้จะมีความเป็นโค้งนะฮะ แล้วก็ชิ้นแขนใหม่นะครับ ตามนี้อ่ะ อันนี้คือชิ้นโครงนะครับ ซึ่งเห็นความแตกต่างว่าเออมันทำใหม่ทั้งแผงเลยหนึ่งแผงเต็มๆนะสำหรับชิ้นโครงนะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็น เอ บี นะครับ ก็จะเป็น part ชิ้นเนี่ยพวกเนี้ยสีเหลืองๆนะครับ ตามนี้ แล้วก็จะมีเอ่อ part ชิ้นใสนะครับ สีแดงนะครับ แล้วก็ part ชิ้นสีน้ำตาลนะฮะตรงนี้นะครับ แล้วก็ชิ้นสีเทานะฮะ ตามนี้ พวกข้อแขนพวกอะไรอย่างนี้เปลี่ยน ตรงนี้เป็น part ชิ้นไหล่นะครับ อ่าตรงนี้เป็น part ชิ้นเอ่อ เอ ซี นะครับ เอ ซี แล้วก็จะเป็นตัวหน้าอกพวกเกราะอะไรเงี้ยนะครับ เป็น part ชิ้นใหม่นะครับ โอเค อันเมื่อกี้ที่จิ้มไปมั่นใจแล้ว ตรงนี้จะเป็นตัวใหม่นะครับเอที่วันเก่าจะไม่ได้ใช้นะ ใช้อันใหม่แทนนะครับ อันนี้จะเป็นหอกคาซิอุสนะครับ ทั้งแผงเลยนะครับ เอ ดี นะฮะ ดูตรงนี้ครับ ดูความเอ่อ amazing นะฮะ ของทางบันไดนะฮะ หล่อชิ้นพลาสติกมาเป็นเกลียวนะฮะ มาเป็นเกลียวเห็นรอยอะไรตรงนี้หน่อย นี่หล่อชิ้นพลาสติกเป็นเกลียวอย่างนี้เลยนะฮะ นี่ ใหญ่ๆนะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นแกนนะครับ อันนี้เป็นปลายนะครับ ทั้งบนและล่างนะครับของคาซิอุสนะ ต่อมา อันนี้ก็ติดกับขอบคาซิอุสนะฮะ จะเป็นตรงนี้นี่ช่องว่างๆตรงนี้นะ ก็ติดด้วย part ชิ้นสีเขียวนะตรงนี้ใส่สีเขียวนี่ติดเข้าไปนี่ ก็คือเป็นส่วนประกอบของหอกคาซิอุสนะฮะ อันนี้ก็คือ part ชิ้นส่วน Amazing อีก part หนึ่งนะฮะ เอ จี นะครับ จะเป็น part ชิ้นที่ทางบันไดเขาหล่อสีสำเร็จมาให้เลย ใช้วิธีการหล่อนะฮะ ไม่ใช่เป็นการทำสีพ่นมานะฮะ ก็คือหล่อชิ้นสีเขียว หล่อชิ้นสีเหลือง หล่อชิ้นสีฟ้านะครับ หล่อชิ้นสีขาวนะครับ ประกบมาเป็น layer อย่างนี้นะครับ นี่ สวยงามนะครับ เพราะว่าถ้าเราไปตัดแยกชิ้น มันน่าจะเล็กมากๆ แล้วก็น่าจะหักในเวลาต่อ อันนี้จะเป็น part ชิ้นใสนะครับ ที่จะไปติดกับวงแหวนเทวทูตแล้วก็ติดกับตัว Action Base นะครับ สองชิ้นนะครับ เอ เอฟ สอง นะครับ อันนี้ก็เป็น เอ อี หนึ่ง เป็น part มือนะฮะหนึ่งคู่นะครับหนึ่งคู่สำหรับถือหอกคาซิอุสนะฮะ เป็น part มือที่เขาทำเพิ่มมาใหม่ สุดท้ายนะครับ อันนี้จะเป็น เอ อี สอง นะครับ ก็จะน่าจะเป็น part ชิ้นกระดูกสันหลังนะครับ น่าจะเป็นในส่วนของตัวก้นนะฮะหนึ่งชิ้นที่เขาทำมาใหม่ แล้วก็อันนี้สุดท้ายจริงๆนะครับ ก็คือวงแหวนเทวทูตนะครับ ที่เป็นน่าจะเป็นพลาสติกนะครับ เป็นพลาสติก แล้วก็ น่าจะต้องหักตามมุมต่างๆนะที่เห็นอยู่ แล้วก็ตามด้วยสติกเกอร์ อ่ะ อันนี้หมดแล้วนะครับ part ชิ้นส่วนทั้งหมดของในกล่องกล่องนี้นะครับ evangelion ศูนย์หก เดี๋ยวเรามาฟังสรุปกันเลยดีกว่าครับผม สำหรับ Real Grade อี วา ศูนย์หก นะครับ แผงเก่านะครับ จะมีทั้งหมด สิบสาม แผงนะครับ ตรงนี้ ส่วนแผงใหม่นะฮะจะเป็น แปด แผงตรงนี้นะครับ รวมกันเป็น ยี่สิบเอ็ด แผงนะครับ แล้วก็จะมีบางส่วนที่จะไม่ได้ใช้นะครับ ก็ตามที่ดูในคู่มือไปนะครับ แล้วก็เพิ่มเป็นสติกเกอร์นะครับ แล้วก็วงแหวนเทวทูตนะครับ จะอยู่ตรงนี้ในส่วนของชิ้นส่วนใหม่นะครับ ชิ้นส่วนที่น่าสนใจนะก็คืออย่างเมื่อกี้หอกคาซิอุสเนาะที่มีการหล่อ part ชิ้นส่วนเป็นเกลียวคลื่นนะฮะ เรียกว่าเกลียวคลื่นนี่ไหมเออเป็นเป็นเกลียวนั่นแหละ แล้วก็การฉีดสีพลาสติกนะครับ แบบนี้นะครับ เป็น part ชิ้นเขานะครับ ก็จะอยู่ตรงนี้ นี่ เอ่ออันนี้เห็นได้ชัดเลยอ่ะ สวยงามนะครับ ตามนี้ ก็ตรงนี้ราคาจะอยู่ที่ราวพันหกพันเจ็ดพันแปดนะครับ ก็แล้วแต่ร้านนะครับ สินค้ามาได้ประมาณหนึ่งแล้วประมาณเออช่วงต้นเดือนกรกฎานะครับ และตัวนี้นะครับ เดี๋ยวต้องบอกว่าถ้าขยันนะ เดี๋ยวจะทำ speedbuild ให้ดูนะครับ แต่ถ้ามีไม่มีเวลาเนี่ย แต่ถ้าไม่มีเวลาจริงๆเนี่ย เดี๋ยวอาจจะข้ามไปเลยนะครับ คือตัวนี้นอกจากว่า มีแผงใหม่มาเยอะพอสมควร ซึ่งมันเป็นรายละเอียดรวมไปถึงชิ้นโครงด้านในนะครับ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวดูอีกทีนึงนะครับว่าผมจะทำตัว speed build ไหมนะ เพราะว่ามันน่าสนใจจริงๆ เพราะว่าเขาทำแผงมาใหม่ในส่วนของโครงในนั่นเองนะครับ โอเค ตัวนี้นะครับ Real Grade EVANGELION ศูนย์หก นะฮะ กล่องนี้ได้รับการสนับสนุนเปิดกล่องนะครับ จากทางร้าน Gunpla Village ถ้าเพื่อนๆชอบนะครับ มีลิงก์สั่งซื้ออยู่ที่ใต้ล่างคลิปนี้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับเพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาดูใหม่นะฮะและยังไม่เคยกดติดตาม อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ เพราะว่าผมจะมีคลิปใหม่ๆมาให้ดูในกันเกือบทุกๆวันเลยนะฮะสำหรับคลิปนี้ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ด้วย แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม